สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chaksana Pijarnสรรค์นะคะ จะมาแสดง บันทึก ยอดยกมาของเจ้าหนี้ค่ะ โดยเข้าไปที่ ระบบ เจ้าหนี้และวิเคราะห์เจ้าหนี้ค่ะ กด คลิกนะคะ แล้วก็คลิกที่ Workflow ค่ะ แล้วก็คลิกที่ Set up Master File นะคะ จะขึ้นเราก็จะเลือกบันทึก Invoice ซื้อยกมาต้นงวดค่ะ กดค่ะ เราเลือกสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ กดโอเคค่ะ แล้วก็กดเพิ่มค่ะ โดยในที่นี้นะคะ เราจะใช้เลขที่อ้างอิง 00001 กด Enter ค่ะ แล้วก็เลขที่อ้างอิงนะคะ 77101 กด Enter ค่ะ วันที่ 24 เดือน 12 ปี 57 นะคะ กด Enter ค่ะ แล้วก็มาที่รหัสชื่อแผนกนะคะ กดจุด Enter ค่ะ เราจะเลือกไม่ระบุนะคะ กดเลือกค่ะ แล้วก็ รหัสลูกหนี้เจ้าหนี้นะคะ กดจุดค่ะ เพื่อที่จะเลือกนะคะ ในที่นี้เนี่ย เจ้าหนี้ของเราคือบริษัท SW Intertrade ค่ะ เรากด เลือกค่ะ S02 บริษัท SW Intertrade จำกัดนะคะ กดเลือกค่ะ ยอดเงินยกมาสุทธินะคะ 53,200 บาทค่ะ กด Enter ค่ะ แล้วก็กด F10 บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กด